สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Demon Legend กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะผมจะมาอธิบายความสามารถของชิโนบุใหม่นะแล้วก็มารีวิวพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของชิโนบุใหม่ตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายความสามารถสักหน่อยนะในระดับ สิบ ดาวนะครับอ่าตัวนี้เป็นธาตุน้ำนะครับแล้วก็เป็นตัวละครนักล่านะครับซึ่งเป็นตัวละครนักล่าเนี่ยแน่นอนนะ damage ไม่ต้องพูดถึงนะว่าแรงแน่นอนนะครับอ่าเรามาดูความสามารถของชิโนบุนะครับใหม่นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะนะครับ โอเคก็สำหรับชิโนบุใหม่นะครับในส่วนตรงนี้นะครับซิกแซกร้อยขานะครับอันนี้คือถ้าไม่ตายนะครับก็คือ โจมตีศัตรูทั้งหมดสร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะแล้วใช้แต้มพิษสะสมหนึ่งแต้มให้กับศัตรูนะเป็นเวลาสอง turn นะแล้วก็มีคำอธิบายนะพิษนี้นะเมื่อโจมตีมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับความเสียหายโดยตรงนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะนอกจากนี้พันธมิตรแบบสุ่มสองคนจะได้รับเฟกพิษสอง turn นะ พิษเมื่อถูกโจมตี ultimate โจมตีพื้นฐานติดตัวนะผู้ที่โจมตีจะได้รับแต้มพิษนะหนึ่งแต้มเป็นเวลาสอง turn นะครับในส่วนตรงนี้นะโอ้โหเป็นสายพิษเนาะสำหรับในส่วนของชิโนบุนะพอสำหรับถ้าไม่ตายไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ว่ามีพิษนะพิษในที่นี้นะก็จะทำ debuff กับฝ่ายตรงข้ามนะครับนี่มันจะขึ้นมานะพิษเมื่อโจมตีโอกาสได้รับความเสียหายโดยตรงนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดต่อ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่า ศัตรูเนี่ยเวลาตีเราปุ๊บนะอ่ามีก่อนถึงเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนสะท้อนนะฮะสะท้อน damage ไปเลยนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะเออนะอันนี้คือหนึ่งนะหนึ่งแต้มนะครับอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วพอสองแต้มเนี่ยนะ สองแต้มก็เท่าไหร่ครับเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะ แต้มสะสมเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับยิ่งแบบแต้มเยอะนะสมมุติว่าผมมองเรื่อยๆนะมองง่ายๆเลยนะเออสมมติว่าหนึ่งแต้มเท่ากับสิบใช่ป่ะสิบแต้มก็แต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อสมมุติถ้าเราตีศัตรูตีเราปุ๊บเนี่ยนะตีเราหนึ่งล้านเนี่ยถ้าห่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะศัตรูก็โดนโจมตีนะ ย้อนกลับมานะเห็นป่ะนะครับเพราะหมายความว่าโดนไปเลยนะนอกจากนี้พันธมิตรสะสมนะสองคนก็ได้รับพิษอีกนะเออนั่นหมายความว่าอีกสองตัวไม่รู้ข้างๆเลยก็จะโดนโดน damage ตรงนี้ไปด้วยนะเออเป็นสายสะท้อนนะครับอ่านะครับถือว่าดีมากเลยนะเออ ถือว่าดีมากๆเลยนะ ดีมากๆเลยแหละนะครับสำหรับในส่วนของชิโนบุตัวนี้นะ เพราะว่าเป็นสายสะท้อนตัวแรกนะอ่าเป็นสายสะท้อนตัวแรกนะครับ ที่สะท้อน damage ของอีกฝ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็น damage ultimate ตียังไงนะ ก็โดนสะท้อนไปเท่านั้นนะครับ โอเค ก็ skill ติดตัวนะครับหกเหลี่ยมตาประกอบนะครับ ก็คือเพิ่มการโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออ ก็มีความเร็วสูงนะนะครับ ก็สามารถทำ ulti ได้นะ ยิ่ง ulti ไวนะศัตรูก็ยิ่งโดนสะท้อนได้ไวเท่านั้นนะครับ โจมตีศัตรูแบบสุ่มสามตัวสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีและใช้สารพิษเป็นเวลาสอง turn กับเป้าหมายเนี่ยติดพิษเรียบร้อยนะ นะครับ ต่อมาตีปกตินะครับก็ ดอกไม้กระจัดกระจายนะครับ เมื่อพันธมิตรพ่ายแพ้ลด ลดการโจมตีของศัตรูแบบสุ่มสามตัวลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่ฮะก็คือลดลดนะ แต่จริงๆมันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะก็คือถ้าหากว่าลดพลังโจมตีศัตรูพอศัตรูตีเราเนี่ยสะท้อนมันก็เบาขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเห็นไหมเนี่ยเป็นเวลาสาม turn นะใช้แต่พิษเพิ่มเติมอีกหนึ่ง stat ให้กับเป้าหมายเวลาสอง turn นะ โอ้โห เห็นป่ะ มันก็ไม่ว่าจะเป็นถ้าไม่ตายตีธรรมดานะ ยิ่งยื้อ turn นะ ยิ่งตัวนี้อยู่นานเท่าไหร่นะ ก็ยิ่งปั่นป่วนมากๆเลยนะ ตีแรงก็โดนสะท้อนกลับไปนะ <laughs> นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะ เป็นพลังแฝงเนาะ พิษมายานะครับ ในในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้นะ ตัวเองได้รับเอฟเฟกต์ล่องหนนะ เป็นเวลาสี่ turn นะ อ่า ล่องหนเนี่ยไม่สามารถถูกกำหนดเป็นเป้าหมายได้ยกเว้นการโจมตีเป้าหมายเดียวนะนะครับ และจะไร้ผลเมื่อพันธมิตรทั้งหมดพ่ายแพ้หรือผลเหมือนกันนะ นั่นหมายความว่าอะไรครับ ในสี่ turn นี้นะครับ ชิโนบุตัวนี้เนี่ยก็จะยืนอยู่แล้วก็ ต่อทำ damage ไปเรื่อยทำ damage กับศัตรูไปเรื่อยโดยการสะท้อนนะ เห็นปะเออศัตรูตีเราปุ๊บโดนสะท้อนไปนะ ยิ่งศัตรูเลยครับ ยิ่งศัตรูตีทั้งทีมเนี่ยนะ เรียบร้อยเลยนะ โดนสะท้อนแบบเต็มพิกัดเลยนะ <laughs> โอ้โหนะ เออน่าทำน่าทำนะสำหรับตัวชิโนบุใหม่ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวที่น่าทำมากๆนะ แต่ผมยังไม่ทำไม่ได้ทำนะ อ่า ไม่ได้ทำนะ แล้วก็ในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของแฟชั่นนะ ก็ดีนะ จู่โจมเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วความเสียหายศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ดีมากๆนะ อ่า นะครับ แต่แต่ผมอะคิดว่าจะไปเลือกในส่วนของอะไรนะ จะไปทำอะไรอะเออ คิดว่าชิโนบุนะ ชิโนบิ ชิโนบุอสูรนะ ผมคิดว่าตัวนี้โหด เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะอ่า แล้วก็ในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของสิ่งประดิษฐ์นะ อ่า อันนี้นะครับพิษ ผีเสื้อฮาโอรินะครับ อันนี้เห็นป่ะ เออ นี่มันมี นี่ครับ ความโกรธนะ ก็คือเหมือนกับเกรดไม้ตาย ห้าสิบ นะฮะ แล้วก็ความเร็วเพิ่มขึ้นนะ เนี่ย ต้องเน้นความเร็วนะ นะครับ ในส่วนตรงนี้นะ จะใส่รูนความเร็วสอง หรือว่าโจมตีสองก็ได้ หรือว่าโจมตีล้วนก็ได้ หรือโจมตี เอ่อ critical หรือโจมตีอะไรก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าโจมตีล้วนก็ดีนะ หรือไม่โจมตีนะครับ หรือโจมตีความเร็วก็ดีเหมือนกันนะ เหมือนกับเปิด ulti ไปก่อนเลยนะ เพราะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เอ่อ ศัตรูก็ตีเราไม่โดนสี่ turn ยกเว้นเหมือนกับ เอ่อ ตัวละครทั้งห้าตัวเราตายนะ ตัวนี้ก็จะสามารถโดนตีได้นะครับ อันนี้นะ แล้วก็หลบอีกห้าสิบแล้วจู่โจมเยอะจังเลยนะ ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะ แล้วก็เอ่อ ถ้าหากว่าใช้กับตัวชิโนบุนะครับ ก็จะความเสียหายศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอ่อ ต้านทานนะ ต้านทานหรือควบคุมภูมิคุ้มกันเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ passive เพิ่มเติมนะครับ ทุกครั้งที่พันธมิตรพ่ายแพ้ได้รับ Attack เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn นะ นะครับ ทำให้ศัตรูในแถวตรงข้ามรับพิษอีกหนึ่งชั้นนะ อ่า เห็นไหม โอ้โห นะครับ ดีมากเลยนะ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยนะ มีตัวละครแบบเยอะแล้วนะ นะครับ ก็จะเลือกนะ ผมจะไปเลือกในส่วนของชิโนบุอสูรแล้วกันเนาะ อ่า มันก็มีให้เลือกมีการพัฒนาอะไรกันไปนะ สำหรับตัวนี้นะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจน่าสนใจนะ โอเค เดี๋ยวเรามา เอ่อ เล่นกันดีกว่านะ สำหรับตัวนี้นะ ดูว่า เอ้ย มันสะท้อนจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะเอาในส่วนของ เอ่อ นี้ เอามาใส่นะฮะ เอามาใส่ก่อนเลยนะครับ นี่เอามาใส่ให้นะ อ่า นี่ครับ เอามาใส่ให้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเทสดูนะ ว่ามันสะท้อนจริงหรือเปล่านะครับ เออ เดี๋ยวผมไปตีนี่แหละเออ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ดีกว่าว่ามันจะหลบจริงไหมนะนี่ครับ โจมตีท่าสวยเลยนะ ติดพิษเห็นไหม
それがこの私。
お前も鬼にならないか。見ればわかる、お前の強さ。
อ่า นี่ครับ ยังไม่สะท้อนนะ
なんと弱く哀れな日だ。
แต่ว่าชิโนบุเราไม่โดนตีเลยไง
かわいそう。
コンコロリ。
風の呼吸、死の型。症状写真だ。
นี่ฮะเดี๋ยวพิษก็มาเรื่อยๆเห็นป่ะ เนี่ยพิษโดนพิษโดนพิษ
岩の呼吸、三の区の花へ。
นี่เห็นป่ะพิษโดนแล้วเห็นไหมสะท้อนตัวเองเห็นป่ะ นี่ฮะตีก็โดนสะท้อนเห็นไหม อ่านี่ฮะโดนสะท้อนจนตายเห็นไหมครับ
何だと思っている。
นี่ฮะเดี๋ยวมาดูศัตรูดีกว่าเห็นป่ะโดนพิษ นี่นะครับ โดนพิษกันทุกตัวเลยนะ นี่ฮะก็โดนพิษตลอดเลยเห็นปะ
お前も鬼にならないか。見ればわかる。お前の強さ。
นี่ฮะเรียบร้อยนะตายเองนะ ตีเขาแต่ตายเอง
なんという哀れな
นะฮะ มีโอกาสโดนตีเองเห็นไหมฮะสะท้อนนะ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการสะท้อนเนาะ เนี่ยตายเองนะครับ
お前も鬼にならないか。見ればわかる。お前の強さ。
นี่ครับมันมีการสะท้อนเห็นป่ะ อันนี้ผมจะให้ดูเห็นป่ะมันก็จะไม่โดนตีสี่เทิร์นเลยนะ นี่ฮะ ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบปั่นป่วนเนาะนะฮะ ป่วนจริงป่วนจริงนะครับยิ่งมีเรามีอะไรอ่ะนี่เรามีอันเนี้ยนะ นี่ครับเรามีในส่วนของทาโมโยยูชิโร่นะ <laughs> เอามาฮิวนะเอามาฮิวนะครับ เนี่ยยิ่งชิโนบุมันยืนนานนะศัตรูก็ยิ่งโดนสะท้อนไปอ่ะนะครับ
術破壊。
แต่มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ก็เยอะนะ นี่ติดพิษกันหมดเลยนะครับ
ぶっ殺してやる。
何だと思っているんだ。
นี่ครับก็โดนตีกลับคืนมาเห็นปะ
それがこの私。
お前も鬼にならないか。
เขาเลยนะตีเขาตัวเองโดนโดนเองอ่ะนะฮะ
見ればわかる。お前の強さ。
炎の呼吸。
นี่ครับ
終焉。
เขาเรียกนะถ้าหากว่าโดนตีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็โกงไปเนาะ เออนะฮะ
コンコロリ。俺は辛い。耐えられない。
岩の呼吸、三の雲の肌へ。
なんだか面白いことになってるな。
เนี่ยโดนเองนะ ตายเองเห็นป่ะ
必要。
消えてくれ。術破壊。
ตีเขาตายเองครับเห็นป่ะ
それがこの私。
なんだか面白いことになってるな。
必要。
นี่ครับเรียบร้อยเลยนะ เออ เป็นอะไรที่เห็นไหมมันค่อนข้างดีนะนะสำหรับในส่วนของชิโนบุใหม่นะโอเคนะสำหรับการอธิบายความสามารถของชิโนบุใหม่แล้วก็การรีวิวนะก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ